ระวังีไอ้กองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน ซังเต็มบ่าท่าล่อซมือแหกตอแตกกันไปเลยโอ้โหยิงอย่างโรนัลดอนอนาคตดาวซันโบนี่คงอยู oh, ่ไม่ไกลอ่ะ <No. S 2> เห้ยนี่มึงเอาเด็กอนุกาหน้าไอพี่เขีแข่งเตรียมุเกณฑเวรอตะกัดแบบตวดฉีมาหีจ้าวายิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัจฉริไอใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากเหรอฮะ วไต้เฮ oh, yeah. hey, like ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วนครับระดับกูนี่แบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอ่ะจบไปดีกว่า No that. Speak the years teach much, the days never The years teach much, the days never do. Speak up. โคตรโหดในเช็ดแค่ขนาดเป้ล้ลยังก็กดไลค์กองหน้าไอเขียวเลี้ยวหลอกกองหน้าตกแดง บอกตั้งทูว่าเทบทรูมาเอง The first snappers in there shades. Boom goes the dynamite! Speak up. But i There's one บาท่าล่อสมือแหกซองแตกกันเตมมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูบ้าเอง I was your age, the dirt was new. Three kills oh, Yingya Ronaldo, future It's the double. That's, That's four. Patrick coming out. What the hurry. Oh. ไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่อัดชีไอ้นี่มึงเอาเด็กอนุบาลยักับพิการมาไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากรอฮะฝีมืออย่างเทพอวตาอย่างหรูไม่ต้องบอก จิร the ิยาลิซินกาโรนัลโดระดับกูนี่แบบแคบยังไหวโรโดยังเคารอะบดับกูนี่แบบแคบยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า กหลังไม่า้รีอยรวกนโดยด่วนฝีมืออย่างแท้อาวัต I forgot who I was fighting. Oh, them. Hot blood! I was your age. Dirt was bad. Speak up. The years go oh, by. The days never change. The years teach much. The days never change. Slow down, man. Speak I was your age. ไอ้นี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรูอคนพิการมาแข่งว่าคุณนึกว่าเกณฑ์หม ล่อมอแทบเอาได้ไม่พากสองรู้ว่แทบครมาอีโอ้โหยิงอยางเอาโรดานดนาโคตาบตันแบนี้ส่ยใสม่มีองรีเป็นไอดอล เลี้ยวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอตะกันแบบด่วนจีมานีจา๋า

เดี๋ยวเลี้ยวหลบเตรียมจบตกอไปรอตะก,กัดนแบบด่วนจีมณีจา่าว้ายิงไป่ยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดีไอ้แผงหลังกับมณีจ่าไม่ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบบคนอ<า>ื่นมากนะฮะฝีมือย่งแทบอวัต้ายอย่างหรูไม่ต้องบอกก็้<พ>วนแทบายยืนทำอย่างน,นีน้

องดอพวกกูมันทีมพาดแต่พวกมึงอ่ะบอลอ,อบตเฮ้บอกแล้วทีมเขียวอ,อ่ะเฟี้ยวสุด